เรามาดูสเต็ปหมัดของสินสมุทรครับ สมัยก่อนชกมวยไทยนี่ผมดูว่า ไม่ค่อยชื่อไม่ค่อยแบบ ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะสินสมุทรนี่เป็นมวยแบบ ธรรมดานะกลางๆนะ แต่ว่าแต่ว่าเกิดเลยนะมาชกวันแชมเปี้ยนชิพนี่เกิดเลยนะ นี่ก็ถือว่าได้ลองวิชากับอาจารย์ปุ๋ยด้วยนะครับ